โอเคนะครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพวกเรา O Zero Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาในคลิปที่ห่างหายกันไปนานของช่องเรานะครับก็คือ O Zero Review นั่นเองครับวันนี้เราจะมารีวิว TD ใหม่ของภาค V นะครับก็จะมี Royal กับคางเงโร่นะครับซึ่งจะแยกคลิปนะวันนี้ก็จะเป็น Royal ก่อนนั่นเองนะครับ Royal Paladin นะครับ VGT VTD 01นะครับ Trial Deck นั่นเองนะครับก็ ราคาก็135นะครับ <coughs> เด็คเริ่มต้นนะครับของภาค V นะ สาย Buster Blade นะครับ ก็คอนเซปต์แวนการ์ดเหมือนเดิมครับซื้อ1กล่องเล่นได้ครับ2กล่องเก่งนะครับเดี๋ยวมาดูในชุดว่าชุดเนี้ยเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ โอเค โอเคก็ด้านหลังก็จะแถมสนามเหมือนเดิมนะครับสนามก็เหมือนด้านหลังเขาจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่หรือเปล่าหรือเขาไม่ได้ยัด โอเคนะสนามที่เราคุ้นเคยกันนะถามสนามที่แถมในทีดีนะครับต้องดูด้านหลังว่า เขาได้เพิ่มของตัว Imaginary ไหมก็ ไม่เพิ่มนะน่าจะเป็นใบของภาค G นะครับ ใช่แหละเป็นใบของภาค G นะครับเพราะว่า เทคอะไรก็ยังเหมือนเดิมครับด้านหลังโอเค เดี๋ยวมาดูตัวเด็กกันดีกว่านะครับไอตัว กล่องดีกว่าก็หน้ากล่องครับ Buster Blade ครับ Buster Blade ตัวใหม่นะครับโอเค อาจจะ แกะผิดด้วยนะครับไม่ใช่ โอเคใช่มัน เขามีแดงๆให้เราผมไม่ลอกนะครับ <laughs> โอเคนะก็ได้มา Buster Blade นะครับ art Buster Blade art ใหม่แล้วก็ Buster Blade อีกอันนะครับก็เทคเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวคุยเรื่องเทคกันทีหลังนะครับก็ เปิดไปก่อนแล้วก็ได้ Falcon นะ Falcon ได้4ใบนะเกรด1นะครับ วิงเกานะวิงเกาได้4ใบนะครับแล้วก็ ตัวเริ่มนะได้1ใบนะครับ เกรด1นะครับเกรด1ไว้ใช้เล่นกับเด็กนี้นะก็ อัสเลนนะครับ4ใบนะครับPG นะ PG ของใน TD เนี่ยยังเป็นเกรด1อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นในCP ของภาค V เนี่ย ผมไม่รู้นะเขาเรียก CP หรือเปล่าแต่ถ้าเรียกตามชุดเดิมก็เป็น CP ของภาค V เนี่ยเขาก็มี draw trigger ที่เป็น PG นะครับก็ ลดการใส่เกรด1ของเราเพื่อไปใส่ตัวเล่นอื่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเค PG ใส่4ใบนะมีใส่4ใบนะครับเกรด2นะครับ2ตี Vanguard ถ้ามี rear guard 3ใบนะบวก5,000นะครับ Buster Blade อีกอันนึงนะครับ ใช่กล่องนี้มีสุ่มหลังกล่องด้วยนะครับผมลืมบอก ต่อไปมาส่วนของเกรด3นะ Star Drive Dragon นะครับ ตัวนี้ให้มา 4 ใบนะครับ อ่ะ ลูกเล่นใหม่ของภาค V ที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Imaginary Gift นะครับ แล้วก็ตัว Front Trigger นะครับ เอ้ยใช่ Front Trigger แหละน่าเรียกอย่างนี้มั้งไอ front ตัว trigger ใหม่สีชมพูนะที่บวกแถวหน้า10,000เวลาได้นะครับ ก็ไม่มี stand นะครับภาค V นะครับ ก็เน้นพลังซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ <coughs> ส่วนเกรด3ซะส่วนใหญ่นะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัวของ Imaginary Gift นะครับ ก็ Imaginary Gift เนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรการ์ดที่เมื่อเรา ride เกรด3ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับลงมานะในช่อง vanguard นะเราก็จะรับมันนะครับ ก็แล้วแต่ clan แล้วแต่สายนะว่า แต่ละอันเนี่ยเขาให้ Imaginary Gift อันไหนนะครับ ก็มันจะมี 3 แบบก็คือมี Force มี Accel แล้วก็ Protect นะครับ ก็แต่ละเทคจะต่างกันนะฮะส่วนของ Royal เนี่ยจะเป็น Force นะก็เป็นการ์ดบวกพลังบนช่อง vanguard และ rear guard นะครับ โอเค4ใบนะครับ แล้วก็ Alfred Early ครับ2ใบนะครับ แกลาตินนะครับ4ใบครับ แล้วก็ดอทิเกอร์นะ มาร์เกลนะครับ4ใบนะครับ ฮิวนะครับเอเลน4ใบนะครับ โฟเกลนะ4ใบนะครับ แล้วก็เอโพนา4ใบนะครับ นี่ครับ เอโพนา4ใบนะครับ แล้วก็ Imaginary Gift นะครับ4ใบนะเขาให้มาแล้วแล้วก็เป็น art Buster Blade อีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังกล่องผมออกมาเป็น Dragonic Overlord นะครับ art เดิมนะครับ art แรกของภาคแรกนะครับ แต่แค่แก้เทคเฉยๆโอเค แก้เทคแล้วก็เพิ่มตัวของ Imaginary Gift ตรงนี้เข้าไปนะครับโอเค เดี๋ยวไปว่ากันที่ Overlord นะครับก็หลังกล่องเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ โอเคครับผมก็กลับมาดูในส่วนของ skill ใน TD นะครับ ก็เริ่มกันที่ Imaginary Gift นะครับ ก็ได้ก็ต่อเมื่ออย่างที่บอกไปครับ ride เกียร์3บนช่อง vanguard นะครับ เกียร์3ที่มีสัญลักษณ์Imaginary นะตัวนี้นะครับ ก็ของเราจะเป็น Force นะครับ Force ตัวนี้ก็บอกว่าเมื่อได้รับของเอ้ยเมื่อได้รับวาง marker นี้บนช่อง vanguard หรือช่อง rear guard นะครับ ก็สามารถวางไว้ช่อง rear guard เพื่อยัดพลังบวก10,000นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยจะบวกพลัง10,000นะครับ กับ unit ที่อยู่บน circle ที่การ์ดเป็นนี้วางอยู่นั่นเองนะครับ ก็ยัด van ก็ได้10,000นะครับ วางบนช่อง circle rear guard ก็ได้10,000นั่นเองนะครับโอเคนะครับ อย่างที่บอกไปครับ Imaginary ก็ใส่กี่ใบก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ที่เราจะได้สามจะใส่สัก16ใบก็ได้ คุณจะได้36ครั้งครับ โอเค4ใบนะครับ ต่อไปนะเกียร์3มาเริ่มต้นด้วย Alfred Early นะฮะ ตัวนี้นะครับ skill นะครับ auto vanguard เมื่อลงสนามนะครับ1 counter blast นะ counter blast ก็เปลี่ยนใหม่นะ เป็นเทคแบบนี้นะครับจากเมื่อก่อนเป็นรูป counter blast เนาะก็คนเล่นใหม่อาจจะงงนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้คล้ายกับอันเก่า เดี๋ยวให้ดูCounter blast มันจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นอย่างนี้แทนนะ counter blast แต่อันเก่ามันจะเป็นรูป counter blast เนาะก็ดูง่ายขึ้นนะครับ Call Blaster Blade จากบนมือหรือ soul คุณไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard ก็ unit นั้นพลังโจมตีบวก10,000นะครับ ถ้า call ก็จั่ว1ใบนะครับเอาเฟดเออรี่นะแค่นี้ฮะ ต่อไป Star Drive Dragon นะครับ 4 ใบนะครับStar Drive Dragon ก็มีตัวของ Imaginary นะครับ skill ก็คือ auto rear guard นะถ้าโจมตี vanguard ถ้าคุณมี rear guard 3ใบหรือมากกว่าก็บวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั่นเองนะครับ เกรด3ก็เขาให้มา6ใบเนาะ อย่างที่บอกครับซื้อ1กล่องเล่นได้ครับแต่ถ้าซื้อ2กล่องก็คือเก่งนะแล้วแต่การตัดสินใจนะใครจะซื้อ1กล่องหรือ2กล่องนะครับอ่ะ โอเคต่อไปมาที่ Buster Blade นะครับ Buster Blade art ใหม่ skill ใหม่นะครับอ่ะเราล่างฟอยล์ขึ้นดีกว่า skill Buster Blade นะครับบอกว่า call vanguard นะครับถ้าคุณมี rear guard 4ใบหรือมากกว่าก็บวก1 cri นะครับแล้วก็ auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามนะ1 counter blast 1 soul blast เลือก retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง1ใบนั่นเองนะครับก็ เรียกว่าลดการใช้ counter blast จากเมื่อก่อน counter blast 2เนาะก็จะเป็น counter blast 1 soul blast 1แล้วก็มีตัว บวก cri ขึ้นมากดดันในช่วงต้นเกมนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ ปรับใหม่โหดมากนะครับอ่ะ ภาค V ก็ปรับใหม่ skill บางตัวนะครับแล้วก็ art ใหม่ก็สวยขึ้นเยอะเลยนะครับน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น อ่ะต่อไปก็เกลาตินครับไม่มีอะไรครับพระเอกไม่ใช่พระเอกดิตัวเอกของ deck รู้สึกว่าแม่งอยู่กับบัตเตอร์เบดนานมานานเหลือเกินครับไม่ว่าจะไป patch G patch แรก patch B นะครับก็ต้องมีพ่อหนุ่มเกลาตินนะครับก็ หมื่นเฉยๆ แล้วก็ intercept 10,000นะครับ อ่ะเข้ามากับ shield ที่แข็งแกร่งครับ ใช่มันมีกฎใหม่ด้วยนะของภาค V ที่เปลี่ยนไปก็มีการ GSC ที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ การการ์ดข้ามเกรดก็มีแล้วนะครับ once per turn กดตอนไหนก็ได้นั่นเองก็แสดงว่าเราสามารถทำ Overlord 3ไอตีลูก3ครั้งได้นั่นเองครับ ต่อไปมาที่เกียร์2นะเกียร์2จารอนนะครับก็ auto rear guard นะครับเหมือนตัว Star ได้เลยก็ถ้ามี rear guard 3ใบหรือมากกว่ามันก็บวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น อันเลนนะครับอันเลนนะครับตัวนี้เกียร์1นะครับเกียร์1ก็บอกว่า auto rear guard เมื่อลงสนาม1 counter blast นะ call การ์ด จากมือคุณไม่เกิน1ใบนะที่มีเกรดไม่เกิน vanguard ของคุณนะลงช่อง rear guard ถ้า call ก็จั่ว1ใบ unit นี้บวก 3,000 นะครับ ต่อไปเป็นฟ a ลคอนนะฟ a ลคอนนะครับตัวนี้บอกว่า NCT rear guard 1 counter blast rest unit นี้นะครับเลือก rear guard ของคุณ2ใบ ได้รับพลังโจมตีบวก 5,000 จนจบ turn นะครับ <coughs> ต่อไปน้อง PG นะครับ ก็ใบนี้ PG นะครับ PG ที่ยังเป็นเกรด1อยู่ก็เป็น auto guardian นะเมื่อลงสนามทิ้งมือ คุณ1ใบนะครับเลือก unit ของคุณไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้นนะครับPG ธรรมดานั่นเอง ต่อไปเป็นวิงเกลนะคิดถึงมากเลยน้องวิงเกลนะครับไม่เจอนานเลย ก็เป็น call rear guard นะครับใน turn ของคุณ Buster Blade ของคุณที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ทั้งหมดนะครับบวกพลัง 5,000 นะครับโอ้ก็คือถ้ามันบุกอยู่แถวแนวตั้งเดียวกับ Buster Blade นะครับแล้วก็ถ้ามัน boost ก็คือ 13,000 เลยนะครับก็เยอะเยอะมากเลยนะครับ ภาค V เน้นพลังกับเน้นดวงนะครับ ภาค G เน้น skill เวอร์หน่อยๆนะครับก็ยังมีแพลตฟอร์มของ พรีเมียมนะที่รวมกับภาค G ของเก่าได้แล้วแพลตฟอร์มเอ้ย แพลตฟอร์มทุย แพลตฟอร์ม ใช่แพลตฟอร์มใหม่นะครับ ก็เป็น พรีเมียมกับ standard นั่นเองแยกกันนะครับอ่ะตัวเริ่มนะครับ ก็โดนไล่ทับโจทย์หนึ่งนั่นเอง trigger ก็ไม่มีอะไรครับ มีไม่มี skill นะ trigger ยังไม่มี skill นะ อ่ะคิแล้วก็ draw trigger นะ แล้วก็ heal นะครับอ่ะโอเคนะ ก็น่าจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวก็จะเป็นการ battle ให้ดูนะครับ ก็ channel เราก็จะลงช้ากว่า channel อื่นสัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์นะครับ เพราะว่าบางทีของก็ส่งมาช้าเกิน แล้วก็บางทีผมก็ไม่มีเวลาว่างมาทำ รีวิวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ คนที่เข้ามาดูกัน คุณอาจจะไม่ได้อะไรมากนะ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ กับผมแอดโอมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม